นักเรียนทั้งหมดจัดแถว เชิญธงชาติสองคน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
จากได้วิ่งเลย จากได้วิ่งเลย วิ่งเลย เธอมาสายหน้าแถวเลย จากได้ หน้าแถว ทำไมมาสายวันนี้ จากได้ ทำไมมาสายวันนี้ ไม่ใช่ข้ออ้าง เข้าใจไหม เพื่อนก็ทันกันทั้งนั้น ขนาดรัฐศาสตร์มันสายทุกวันมันยังทัน
ตีมันเลยครู ตีมันเลย
สองทีนะ จากได้ ไป เข้าไปยืนในแถว
ตีมันเลยครู
เดี๋ยววันนี้ครูจะตรวจถุงเท้า ใครไม่มีถุงเท้าหนึ่งที รองเท้านักเรียนใครไม่ใส่มาวันนี้หนึ่งทีด้วย ครูจะมีอะไรมาพูดนิดๆ นะ วันนี้อากาศก็ดี พวกเรานี่ ม.6 กันทั้งนั้นแล้ว อย่าให้มีปัญหา อย่าสร้างปัญหา สักดา รัฐศาสตร์ เธออย่าสร้างปัญหาอีกนะ ใกล้จะจบแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว อ้าว เดินเข้าห้องเรียนเป็นแถวเลย ลอกขึ้น รัฐศาสตร์ ไหนอะ ไป ไปดิ ไป ไป ได้เดินไหม ไปเลย ไป บิดเลย
ไซบีนี่ทำการบ้านได้ยังอะ
ทำแล้ว มาทำแล้ว การบ้านของครูลิฟ
อ๋อ ครูลิฟ
การบ้านที่หลังอยู่ที่
เอานั้นเลยที่ครูลิฟอย่าให้ทำมัน เดี๋ยวว่าทำการบ้าน
เนี่ย เอามันก่อนนี่
เออ ทำไปก่อนเลย เดี๋ยวครูลิฟโทรได้แล้ว
ครูลิฟมัน ครูลิฟของฉันเลย เย็นใจเย็นยามเลย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่ะ นั่งลง
อดิศักดิ์
ครับผมนะครับ
อุทัยปี
ครับ
มาดี
อดิต
อำนาจ รัตจักร
อดิต
ลติ
เดี๋ยว
รัชนี
ครับ
สัปดาห์ สัปดาห์ไปไหนอ่ะวันนี้
ไม่มาครับหนีเรียนครับ
ไปกี้ครับอีกแล้วนะสัปดาห์ กูนี่เจ็บหัวกับมันแล้วพ่อมันสั่งกูไว้เอาอยู่
เอามาแล้วมาแล้ว
ครับ
นู่นมาเลยเข้ามาแล้ว ทำไมเธอมาสายอีกอ่ะ เข้าแถวก็เข้าแถวสาย
ดีมันเลยครับดีมันเลย
พรุ่งนี้ย้ายสายนะ ย้ายสายมาแล้วนี่นะ
บ้า จริงว่า
เดี๋ยว นะ
จริงว่าครับ
เมื่อวานครูสั่งการบ้านไหมอ่ะนักเรียน
ครับผม สั่งครูสั่งไป
เอาการบ้านมาส่งด้วย
เอานี่เก็บพวกเราเราเก็บพวกเราก็ได้
เอาเดี๋ยวเรา เนี่ยเอามาดิ
โอ้ไม่รู้
ไม่ได้
กลับบ้านแล้ว ก็คือการได้นานเราครับ
มาดิ เอา
เงียบดู
เก็บลงครับไม่ได้เลยเก็บข้างหลัง
จบแล้ว
นั่งในโรงเรียนเงียบบ้าง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีมารยาทบ้างโรงเรียนสอนเนี่ย โอ้ย ไหนสัปดาห์ของเธอ
ยังไม่ทำครับ
เป็นยังไงอ่ะทำไมยังไม่ทำ
ลืมครับ
อีกแล้วเธอ เดี๋ยวกูตรวจกันบ้านก่อน
สักชิดสวรรค์ไม่เลย
สัปดาห์เธอนี่แกล้งเพื่อนทุกวันเลยนะ
ผมจัดได้เหรอ
สัปดาห์
โอ้ฟังผมก่อนครับ
การบ้านของเธออยู่
เกี่ยวเกี่ยว
ไม่ทำครับ
ทำไมยังไม่ทำสัปดาห์เธอรู้ไหมเพื่อนเขาทำกันยังไงทำไมเธอยังไม่ทำ
มีทำไมทำอะไรไม่อะไรของผมครับ
อย่างนี้มันไม่ได้สัปดาห์ ถ้าไม่เรียนก็ออกไปเลย
กูใจเย็นไปก่อนดิ
สัปดาห์เธอไปไหนอ่ะ สัปดาห์ เธอจะไปไหนอ่ะ
มึงใส่กระดาษใส่กูใส่นี่
เฮ้ย
นั่นเองนั่นเอง
ปล่อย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 
มึงทำอะไรกันวะ นี่ครูครับครูจะรีบ
ยังไง
มีทะเลาะวิวาทอยู่หลัง
ที่ไหนที่ไหน
ที่ห้องน้ำหลังโรงเรียนครับ ไป
ได้ได้ไป
ครับ
เธอทำอย่างนี้กับเพื่อนได้ยังไง
มึงห้าม
เธอมีปัญหาอะไรกัน
มันต่อยผมครับครู
เรื่องยังไงครับ
มันว่าผม
สัปดาห์เธอหลายครั้งแล้วครูเห็นจะจะทุกที
เปี้ยงกระดาษใส่มัน
เธอนี้เข้าห้องปกครองเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวสองคนเลย
โทษของพวกเธอสองคนต้องไล่ออกสถานเดียว
พอครับ ผมขอไว้ได้ไหมกับเด็กสองคนนี้เขาเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียนมาตลอดเลย เขาแค่ผิดครั้งสองครั้งเองเผื่อว่าเขาได้ปรับตัวปรับใจเป็นคนดีอีกครั้ง
ได้ ถ้าครูชาลิฟกล้าขอ ผอ.ก็กล้าให้
ครับขอบคุณครับ สัปดาห์ยังมีปัญหาอีกนะ
เออป้าไม่จบแค่นี้เนี่ย ไอ้เปล่า มีพวกไหม
ยัง
ที่ว่าดูไหม
เรือยังน้อยๆเว้ย
อยู่ที่ไหนนี่ไกลไกลไหม
ไม่ไกลเดินไปก็ถึง
อ๋อ
ไปเลยป้า
ไปไหมไปไหม
ไปไปไป
ไปดิ
ไปไป
ไป
ไม่ดูไหมนี่เพื่อนเพื่อนดูไหมนี่
ดูหมาแล้ว กัดหมาตายเลย
เอาพี่บ่าวครับ
โอ้เป็นเบอร์น้องบ่าว
ไปผม
สลับ
มาดีนี่
เป็นเรือ
ไปดีว่า
นั่งก่อนนั่งก่อนบ้าน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน วันดีว่า เรานะมีเรื่อง
ถึงอ่ะ
นี่
แกไป
ไอ้ บางทีไอ้นี่เล่นหนังอีตา
อ๋อ ไปเลยไปนี่
ดังอิดอุ่น
จัดเลยไป
จะเล่นก็ได้
กลับไปกันน้องบ่าวdiบังเคียให้
โอเคไปกันนั่น
ไปเลย
จัดมาเลยกัน
ไปจัดก่อน
เพื่อนอย่าเสียใจไปเลย ชีวิตคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
ดังๆหน่อย
แค่เราเดินตามความฝันในสิ่งที่เรามุ่งหมายให้สำเร็จก็พอสักวัน ความสักวันความจริงจะถูกเปิดเผย
ขอบใจนะสำหรับคำปรึกษาดี
ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเบื่อเราเป็นเพื่อนกัน
โอเค ได้พี่จันได้เลย
เราขอตัวโยคนเดียวจะก่อนได้ไหม
ได้เพื่อน
พี่บ่าวนี่คนเนี้ย
นี่
ครับผม เฮ้ยหยุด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  เฮ้ย ศักดา เป็นไงบ้าง ศักดา ศักดา
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลก่อน ศักดา ศักดา โรงพยาบาลก่อน
อาจจะ
ศักดา เป็นไงบ้าง กินน้ำก่อน ยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนบ้าง
ไม่เป็นอะไรครับ
สบายดีใช่ไหม ร่างกายของเธอ อ่อนล้าไปหมดเลยใช่ไหม
ครับครู แล้วครูเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ไม่ครูไม่เป็นไรศักดา เธอสบายครูก็สบายใจเลย
ผมมีอะไรจะสารภาพครูครับ ตลอดเวลาที่ผมผ่านมาทั้ง เวลาเรียนทุกๆตลอดระยะเวลาเรียน ทั้งหมด ผมเคยเกเร ผมเคยทำไม่ดีกับครู ผมเคยดื้อผมไม่เชื่อฟังครู ผมขอโอกาสครูได้ไหมครับเพราะผมจะกลับ
ครูให้โอกาสเธอมาตลอดเลยศักดา ไม่มีครั้งไหนที่ครูไม่ให้โอกาสกับนักเรียนและลูกศิษย์ของครูทุกคน เธอเข้าใจไหม ครูรักและครูห่วงลูกศิษย์ของครูทุกคนเลย
ผมเคยดื้อกับครูตั้งเยอะแยะ ทั้งเกเรทั้งไม่เชื่อฟังครู
ครูไม่ได้ติดใจอะไรกับเธอเลย แค่ขอให้เธอเป็นคนดีก็พอ หลังจากนี้หวังว่าเธอ จะเป็นคนดีให้ได้นะสำหรับครู
ครับผมสัญญาครับ ผม อยากจะขออะไรครูอย่างได้ไหมครับ
ได้
ในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดผมขอโทษคุณครูได้ไหมครับ
ได้เลยศักดา ไม่เป็นไรศักดา ครูให้
เฮ้ยเพื่อน เราว่าเราทำผิดกับเพื่อนและครูมากเกินไปแล้ว และเมื่อในวันนี้เป็นโอกาสวันครูด้วย เราควรกลับตัวกลับใจได้แล้วนะ
ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันนี่เราว่าเราไปรวมตัวกันเยี่ยมเพื่อนและครูที่ห้องพยาบาลกันดีกว่า ไปพวกเราไป
จริงๆเรา
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ
ยังไง
ดอกไม้ครับ
ยังไง อ๋อมาเยี่ยมเพื่อนใช่ไหมวันนี้
ครับ ครับ พวกผม ก็ทำผิดมามากเกินไปแล้ว ความจริงคือศักดาเขาไม่ผิดเลย พวกผมนะที่ผิดที่เป็นคนเริ่มก่อน ผม ขอมาพูดด้วยครับ
ครูไม่เคยไม่ให้มัฟกับลูกศิษย์ทุกคน ครูไม่เคยโกรธลูกศิษย์ทั้งนั้นเลย ที่ครูเตือนเพราะครูหวังดี เข้าใจไหมนัทศาสตร์ เข้าใจไหมนัทรี เข้าใจไหมอำนาจ ตั้งแต่ตา แกก็นอนโรงพยาบาลอยู่2 คืน พวกเธอ ขอให้พวกเธอเป็นคนดีตลอดไปนะ
ครับ ขอมาด้วยครับ
คำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
ยังไงเราก็เหลือไม่กี่เดือนแล้ว
คอยชี้หนทางเดินให้
ก็ ช่วยพากันจบเถอะ
ตั้งใจเรียนนะด้วยนะ
ขอมา
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ต้อง
กลั่นเป็นรัก
ครับ เพื่อน
และห่วงใย
ไม่ได้
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
เหลือไม่กี่เดือนแล้วนี่
พวกเธอรักกันให้ตลอดนะอยู่ที่นั่น
เป็นคนผู้ให้ วิชา
ครูขอให้
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ได้พบกัน ครูขอเลยไม่ว่าเราจะออกไปเรียนมหาวิทยาลัยไหน
จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
หรือว่าเรียน ศาสนา หรือว่าเรียนอะไรขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะ
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที